เพราะคำสั่งสอนของพระเจ้าที่ถูกต้องแม่นยำเราก็ได้ปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ว่าบาปมีหรือไม่มีก็มาประจักษ์ในหัวใจบาปนี้เกิดขึ้นที่หัวใจ บุญเกิดขึ้นที่หัวใจประจักษ์ที่หัวใจเป็นผู้รับทราบทั้งบาปทั้งบุญหายสงสัยด้วยกันทั้งนั้น เพราะฉะนั้นจึงมีตั้งแต่จะละบาปบำเพ็ญบุญละบาปบำเพ็ญบุญตลอดไป ส่วนนรก สวรรค์ชั้นพรหมกับนรกก็คือบาปนั่นแหละเป็นสายทางที่จะให้เราไปนรกนรกมีกี่หลุมท่านแสดงไว้แล้วถึงยี่สิบห้าหลุม นี่เป็นสถานที่อยู่ที่เสวยของบรรดาสัตว์ที่ทำบาปกรรมมากน้อยต่างกัน จะได้เสวยตามกรรมของตนตามสถานที่อยู่แห่งการทรมานสัตว์นั่นแหละตั้งแต่นรกขึ้นมาถึงยี่สิบห้าหลุมหลังจากนั้นก็เป็นฝ่ายที่ดี ผู้ที่ฟังอาจฟังธรรมของพระพุทธเจ้าแล้วก็ เชื่อนับถือพระพุทธเจ้าอุตส่าห์พยายามสั่งสมคุณงามความดีขึ้นมาและพยายามปัดเป่าสิ่งชั่วช้าลามกไม่มาติดมาเปื้อนเป็นฟืนเป็นไฟเผาตน แล้วอุตส่าห์พยายามสร้างความดีตลอดปัดความชั่วไปตลอด จนกระทั่ง ถึงแบบตายแล้ว พวกสัตว์นรกที่เขาเป็นบาปเป็นกรรมลงไปกองอยู่ในนรกพวกที่สร้างคุณงามความดีคือบุญคือกุศล ก็หลั่งไหลขึ้นไปสวรรค์พรหมโลกสวรรค์มีหกชั้น และพรหมโลกมีสิบหกชั้นนี้ล้วนแล้วตั้งแต่เป็นสถานที่อยู่ ของผู้บำเพ็ญความดีทั้งหลายตามกำลังแห่งความดีของตนจะไปประดิษฐานอยู่ในสถานที่นั้นๆจากนั้นก็เข้าสู่นิพพานคือพ้นจากทุกข์ไปโดยสิ้นเชิงอันนี้ได้แก่ท่านพูดถึงขั้นบริสุทธิ์สุดส่วนแล้ว ได้ถึงนิพพานได้ธรรมที่นำมาสั่งสอนโลกดังที่พระพุทธเจ้าประกาศสอนโดยที่อธิบายให้ฟังเวลานี้ เราได้บำเพ็ญเต็มกำลังความสามารถในการศึกษาเล่าเรียนเราก็เล่าเรียนมา เราเรียนไปมากน้อยก็ไม่พ้นความสงสัยเรื่องบาปเรื่องบุญนรกสวรรค์นิพพานอยู่จนได้นั่นแหละส่วนใหญ่เราเชื่อเชื่อธรรมเหล่านี้เราเชื่อแต่ส่วนย่อย ได้แก่กิเลสมันคอยแทรกคอยแซงมันคอยแบ่งสรรปันส่วนเอาไปกินให้ความเชื่อเหล่านั้นไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเชื่อบาปก็ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเชื่อบุญไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยบาปนรกสวรรค์พรหมโลกนิพพานมีแต่สิ่งไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเพราะกิเลสแบ่งกินแบ่งกินด้วย จึงเชื่ออะไรไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเวลาเรียนหนังสือก็หัวใจของเราที่เองเป็นผู้เป็น อ่านไปถึงบาปก็บาปมีจริงๆเหรอเนี่ยเนี่ยขึ้นในหัวใจของเรานะเพราะฉะนั้นจึงเอาตัวประธานมาชี้แจงให้พี่น้องทั้งหลายได้ทราบโดยไม่ไม่มีทางสงสัย แล้วว่าบุญบุญมีจริงๆเหรอ จนกระทั่งนรกสวรรค์มีจริงๆเหรอถึงนิพพานมีจริงๆเหรอมันส่วนใหญ่นั้นเชื่อ แต่ส่วนย่อยมันแบ่งกินมันไม่ให้เราเชื่อ คุณบาปบุญนรกสวรรค์นิพพานได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยมันแบ่งกินแบ่งกินเมื่อได้รับการศึกษาอบรม ทางด้านปฏิบัติสำหรับทางด้านปริยัติไม่หายสงสัยแหละเรียนจบพระไตรปิฎกก็จบเถอะ ส่วนพระไตรปิฎกท่านบริสุทธิ์สำหรับเราผู้เรียนพระพระไตรปิฎกนั้นเป็นคนมีกิเลสเรียนไปตรงไหนตรงไหนกิเลสจะค่อยแบ่งสรรปันส่วน ไปกินจนได้จนได้เพราะฉะนั้นความเชื่อของเราที่มีกิเลสจึงไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย แม้ว่าเชื่อทางบาปทางบุญไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยทั้งนั้นทีนี้เมื่อได้ออกปฏิบัตินี่หยุดจากการการเรียนแล้วออกภาคปฏิบัติจะค้นหาความจริงให้ถึงที่สุด จนได้ข้าวได้ข้าวนี้ สอดแสวงหาก็ไปเจอเอาอย่างหลวงปู่มั่นทีเดียว ตามความมุ่งหมายของเราว่าจะไปหาท่านโดยถ่ายเดียวเท่านั้น พอไปถึงท่านท่านก็ชี้แจงแสดงออกอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย สรุปความว่าหายสงสัยทุกอย่างแม้กิเลสมีอยู่ภายในใจแต่ความเชื่อว่าบุญนรกสวรรค์นิพพานว่ามีอยู่นี้เต็มหัวใจแล้วหลังจากได้ยินได้ฟังอรรถธรรมของ หลวงปู่มั่นมาอย่างเต็มหัวใจแล้วตั้งแต่นั้นมาก็ขึ้นเวทีฟาดกับกิเลส ตัวไหนตัวไหนที่เคยเป็นภัยตัวสงสัยสงสัยที่จะไปทางดีทางชั่วไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเอาให้ขาดสะบั้นออกไป เอาความดีงามเอาความเลิศเลอซึ่งเป็นความจริงเข้ามาเป็นประดับใจเป็นสมบัติของตนเรื่อยมาเรื่อยมาเวลาปฏิบัติไปจิตใจตั้งแต่เบื้องต้นก็มันก็มัวหมองมืดตื้อเหมือนโลกทั่วๆไปเวลานำมาทำมาปฏิบัติด้วยความเอาจริงเอาจัง เรื่องมรรคเรื่องผลแต่ก่อนเราก็คาดว่าจะเป็นไป ทางดินฟ้าอากาศต้นไม้ภูเขาจะมีมรรคมีผลจะไปขอวิงวอนจุดธูปจุดเทียนหามรรคหาผลจากต้นไม้ภูเขาจากดินฟ้าอากาศใน มันก็ไม่ไปละทีนี้หายสงสัย ว่าบาปก็ดีบุญก็ดีไม่จำเป็นจะต้องไปจุดธูปจุดเทียนไหว้ วานเหมือนเขาไปหาเขาไปหาหลวงปู่อยู่ที่ศาลเจ้านั่นนะนะไม่ไป หมุนเข้าไปหาอัตถธรรมตามที่พระเจ้าทรงสั่งสอนปฏิบัติจิตตภาวนาเป็นสำคัญมากนี่แหละเป็น รากเหง้าเค้ามูลแห่งการถอดถอนกิเลสอยู่ที่จิตตภาวนา เรื่องทางด้านจิตตภาวนาทุกสิ่งทุกอย่างค่อยเปิดเผยขึ้นมาเรื่องความสงสัยสนเท่ห์ที่มีอยู่มากน้อยจะเปิดขึ้นมาให้เป็นความจริงความจริงล้วนๆจากการ จากจิตตภาวนาโดยลำดับลำดา จนกระทั่งเรื่องมรรคผลนิพพานนี่จางไปจางไปว่าเชื่อว่ามีหรือไม่มีไม่มีละที่นี่ มีแต่จะเอาให้ถึงมรรคผลนิพพานโดยถ่ายเดียวสุดท้ายก็เอาให้ว่านิพพานนี้อยู่ชั่วเอื้อมชั่วเอื้อมหมุนเข้าไปโดยลำดับลำดาจนกระทั่งพุ่งถึงจุดที่ต้องการอันเป็นหลักธรรมชาตินั้นโดยสมบูรณ์แล้ว จึงหายสงสัย เรื่องบาปบุญนรกสวรรค์มีหรือไม่มีก็คือพระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้เรียบร้อยแล้ว จากนั้นเรามาปฏิบัติเดินตามแถวทางที่พระองค์ทรงรู้ทรงเห็นทุกสิ่งทุกอย่างมาแล้วมันก็ทนไม่ไหวจิตใจนี้มีสามารถรู้ได้โดยกันตั้งแต่พระพุทธเจ้าลงมาถึงสาวก ทั้งหลายสามารถที่จะรู้ได้เต็มภูมิของตนด้วยกันด้วยกันเพราะว่าการเทศนาว่าการสอนพี่น้องทั้งหลายนี้หลวงตาพูดตรงๆเลยว่าหลวงตาแสดงด้วยความแน่ใจแน่ใจทุกอย่าง ไม่ว่าทำขั้นใดไม่มีที่จะสงสัยนิดๆหน่อยๆไม่มีเลยแต่ก่อนกิเลสมันแบ่งเอาไปกินแบ่งเอาไปกินสอนโลกก็ไม่แน่นอนเพราะตัวเองไม่แน่นอนในหัวใจตัวเองทีนี้เวลาหัวใจตัวเองเป็นที่แน่นอนสุดส่วนแล้วสอนโลกสอนด้วยความแม่นยำตั้งแต่ทำพื้นพื้นถึงแดนสวรรค์นิพพานจ้าอยู่ในหัวใจนี้หมดแล้วเพราะนั้นการสอนธรรมจึงสอนด้วยความกระจ่างแจ้งจากหัวใจของตนที่สอน เรื่อยมาตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด จนกระทั่งบัดนี้นี่เรียกว่าออกสนามแต่ก่อนเราก็สอนอยู่โดยลำดับลำดาแต่สอนแบบเงียบๆสอนบรรดาพระเจ้าพระสงฆ์นี่เป็นอันดับหนึ่ง สอนธรรมะ แบบธรรมะแกงหม้อเล็กหม้อจิ๋วหม้อเล็กหม้อจิ๋วตลอดมาสอนประชาชนก็ค่อยเจือปนกันไปจนกระทั่งได้นำออกมาสอนพี่น้องทั้งหลาย ในคราวช่วยชาติบ้านเมืองนี้จึงได้เปิดออกหมดทั้งแกงหม้อเล็กทั้งแกงหม้อใหญ่ทั้งแกงหม้อเล็กทั้งแกงหม้อจิ๋วแก่ผู้มาได้ยินได้ฟังซึ่ง มีประเภทต่างกันเช่นประเภทของพระพระกรรมฐานท่านมุ่งมั่นต่ออัตต่อธรรมแดนพ้นทุกข์อย่างยิ่งการแสดงธรรมจะ ประเภทแกงหม้อใหญ่ก็ไม่เหมาะสมต้องเอาแกงหม้อเล็กหม้อจิ๋วมอบให้ท่านเลยท่านก็นำไปปฏิบัติฟาดกิเลสให้ขาดสะบั้นลงไปจากใจพร้อมมรรคผลนิพพานขึ้นมาหายสงสัยทุกอย่างในสามเดือนโลกธาตุนี้นี่สอนก็สอนอย่างนั้นทุกวันไม่ว่าสอนในที่ใด